โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ DEFTV นะก็ในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มารีวิวหรืออะไรบาราปองปองบลองกองแกงมานองมาแนมับสเวชชูวับชูวับก็วันนี้นะครับผมจะมา เอารถบังคับของผมเนี่ยก็รถบังคับคันนึงนะ ก็จะเอาไปติดแบบใบเลื่อยนะครับผมโอเคใบเลื่อยนะฮะก็จะเอาไปติดใบเลื่อยนะครับผมมาดูซิว่ามันจะแบบวิ่งได้หรือเปล่าแล้วก็เท่หรือเปล่านะทุกคนมาสำหรับรถบังคับนะครับผมก็จะใช้เป็นคันนี้เลยนะฮะโอ้โห นี่รถบังคับคันนี้ครับผมโอ้โหรถคันนี้ก็ไม่ได้ออกโรงมานานนะครับก็หลังจากที่เราไปวิ่งแบบรีวิวมาลองกองแกงนะครับผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบเลื่อยของเรากันเลยนะ อ๋อนี่ก็คือใบเลื่อยของผมนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะครับนี่คือใบเลื่อยสี่เลื่อยสี่อันนะครับผมดู อ๋อยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม
ไม่มีมารยาท
ก็เดี๋ยวเราจะมาติดแบบนี้นะครับนี่โอ้ นี่ก็สี่อันนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตามจะออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้เท่นะเท่นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันติดกันเลย เดี๋ยวเราจะไปติดกันเลยนะครับผม let's go เราต้องติดให้ตรงด้วยนะฮะ ก่อนนี้มันจะมีวงกลมอยู่ โอเคกาวร้อนก็น่าจะพร้อมแล้วนะอ่ะเริ่มเลยนะ จัดไปโอ้ว้าว โอ้ว้าวเยิ้มๆเลยอ่ะ โอ้ล้อนี่น่าจะพังเลยนะไม่เป็นไรครับผมมีหลายล้อครับโอเคเรียบร้อย
เยิ้มเลย
เยิ้มเลย
ฉันก็ไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้แล้วทุกคนล้อหนึ่งโอ้เลกโตก็เซมาโอ้ว้าวเลกโตอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีดำว่ะสีดำด้วยว่ะเวนอมบอกว่าเนี่ยโอ้เลกโตโคเซมาเฮ้ยมันโกโก้เลยเฮ้ยด้วย
จริงเหรอ
โอ้ลองชิมไหมเหมือนช็อกโกแลตอะ
หาทำ
โอ้ ว้าวโอ้ริกาโตโคเซมัสโอ้รู้สึกว่าจะแปะลงไปมันจะอยู่ตึ๊บเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันนะก็ไม่เป็นไรไปอีกข้างเลยโอ้เยิ้มๆเลยฮะเหมือนช็อกโกแลตเลยว่ะ เอ้ยเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะดูดิโอ้โหเหมือนแบบราดช็อกโกแลตลงในโดนัทยังไงไม่รู้โอ้โห เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะว้าว เข้าไปเลยเรียบร้อยฮะโหร้อนๆเลยนะครับผมมันก็ร้อนปัดเลยนะฮะขอปิดก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้โดนไปก็น่าจะโพงเลยนะฝั่งนี้ก็น่าจะแห้งเลยนะครับ โอเคฝั่งนี้แห้งแล้วครับผม โอเคทุกคนแล้วเราก็จะรอให้มันแห้งก่อนนะครับผมถ้ามันแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมไป let's go โอเคทุกคนและผมก็คิดว่ามันก็น่าจะแห้งเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันเลยนะเดี๋ยวเรามาลองแบบกดแบบเดินหน้าไปก่อนไป ลอง เลี้ยว เฮ้ยโคตรเท่ว่ะดู เชโอ้โหได้ว่ะได้ว่ะด้วยเฮ้ยโคตรเท่เลย เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้
โอเคน้องๆหนูๆก็อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายมากนะฮะ
อย่าหาทำ
อย่าหาทำนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งกันเลยนะผมทุกคนไป let's go ไปเร็วๆเร็วๆนี่เนี่ยดู
มันต้องเอาไปลองกระดิ่ง
เฮ้ย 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 เลื่อยไม้
โอ้กิน
กินรู้สึกถึงความ
อร่อย
โอ้โหเข้าเลยว่ะคุณ
โอ้ วิ่งดีด้วยนะ ต้องเอาไปว่าเอาไปลองวิ่งกระหน่ำน่ะ อุ้ย
เฮ้ย
มันก็เป็นหลอดดีนี่เอง เฮ้ย
เฮ้ย
มันแต่มันดิบไม่ได้ แต่มันดิบไม่ได้
ลองชนนะครับ
พาหน้าเป็นเหล็กไหมล่ะ
อ้าว เฮ้ยเข้าเฮ้ย เฮ้ยฝั่งนี้เข้าอ่ะนี่ฟังเลยครับโอ้ เฮ้ย เฮ้ย
กิน
กินเฮ้ยแต่เข้าไว้ด้วย
ว้าว
เฮ้ยโคตรว้าวนะ
ว้าว
I see her rolling up in a black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of that.
โคตร โคตรดอง อ่ะ
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees.
เออ
My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs.
ของมองสนาม
เออแล้วเราจะไปลองกับที่สนามกันนะทุกคนปะ let's go
อยากก็มี Did it stay away no more
นี่คือสนาม
มองเดิม
คุยมองเดิม
มองเดิมที่เราเคยเล่น
Let's go.
โอ้ ปาด
I see her rolling up in a black Cadillac, high heel boots
โอ้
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 and a sexy body full of
ถ้าขับกระดินน่ะดี
Baby's bad, oh baby's
ขับกระดินตรงดีนะ เวลาเลี้ยว
coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh God, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm
มันจะยากตรงเลี้ยวนี่ แต่ว่าถ้าเขา
เอ้ย
Cause she got
เอ้ย epic
tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space.
เราไปถึงทะเลทราย
Taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on her tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
โอ้
Got a fine little
เธอแบตหมด
เธอมากับคำว่าใช่แล้วมาปรากฏกายอยู่ในใจ
ทุ่งนา
เธอคือประตูสวรรค์แต่ฉันรับเธอนรกอกเธอ
แบตหมด
เธอมากับคำว่าใช่มาปรากฏกายยุงยุงยุง
อีตายเลย
เธอมา